ครับช่วงที่ผมกำลังจะเดินไปคุยกับน้องต่อยนะครับคนที่ดูแลระบบน้ำก็ให้ นะครับช่างภาพเราบันทึกนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ใน อีกจุดหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งเรายังไม่ได้เดินมาถ่ายทำก็จะให้เห็นนะครับว่าต้นทุเรียนนะครับในแถวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับน้องตีก็จะ ทำให้เห็นนะครับว่ามี เขาเรียกว่ามีการเจริญเติบโตที่สม่ำเสมออย่างที่ผมพูดจริงๆนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีจริงนะครับ ครับตอนนี้ผม ถึงกับน้องต่อยแล้วเป็นคนที่ดูแลเรื่องระบบน้ำเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเขากันครับผม น้องต่อย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องต่อยทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ถอนหญ้าให้ทุเรียนครับแล้วก็เจาะหัวน้ำให้แตงโมครับ
ถอนหญ้าให้ทุเรียนอ๋อแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรเจาะ เพื่อจะใส่หัวหยดเหรอครับ
ครับ
อ๋อก็คือตามไล่มาจากเขาที่เขาเอาแตงโมปลูกน้องต่อยก็จะตามมาดูเรื่องระบบน้ำ ถ้าที่นี่เลยสวนท่านนกร Sukkasem ที่น้ำอ่างนี่ถ้าเรื่องระบบน้ำนี่คือต้องคุยกับน้องต่อยเลย
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมถามน้องต่อยนิดนึง
ครับ
การให้น้ำที่นี่มีระบบถูกไหมครับ ก็จะเป็นระบบน้ำหยดอย่างที่เห็นมีเวลาให้ถูกชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ทุเรียนที่นี่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดกับท่านผู้ชมไปนะว่า ทุเรียนที่เนี่ยดูแล้วแบบไม่น่าจะมีการซ่อมเลยเพราะไม่เห็นมีการซ่อมขอคำยืนยันจากต่อยที่อยู่ที่นี่ทุเรียนที่นี่มีตายไหมเอาอย่างนี้พูดกันตรงๆ
ตายก็ส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อย
ตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกจะมีตายเพราะว่าต้นมันกระทบกระเทือนนะครับ
อ๋อ
ตอนเวลาปลูก
มีน้อยนี่คือกี่ต้นโดยประมาณ
ที่ซ่อมไปมีแค่5-6ต้นครับ
5-6 ต้นจาก 2,000 เท่าไหร่ 2,400
2,200ครับ
2,200
ครับ
2,200 ซ่อมไปแค่ 5-6 ต้น
ครับ
อ๋อก็คืออย่างว่าคือต่อยนี่เดินละเอียดมากทุกทั้งหมดคือผมมาอาจจะเดินไม่ละเอียดทุกต้น
ใช่
ก็เลยมองไม่ออกว่าอ๋อแต่คือซ่อมไปแค่นั้น
ครับ ก็
ถือว่า
ดูจากหน้าดินก็รู้ครับว่าไม่เคยซ่อมครับ
ซ่อมไม่ซ่อม อ๋อ
พอหลังจากฝนตกจะดูรู้แล้วครับ
ถือว่า ประสบความสำเร็จในการดูแลทุเรียน และทุเรียนที่ต่อยดูแลเนี่ย ใช้สารยาฆ่าแมลงไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีสารพิษอะไรเลยนะพอสังเกตจากใบยังมีการถูกทำลายแต่ที่มหัศจรรย์หรือที่ชอบไปกว่านั้นคือเขามีการเจริญเติบโตสีใบมีความเข้มสดใส
ครับ
นี่คือเป็นสไตล์ของท่าน Dr.Gon Sukkasem อย่างนี้ไม่เคยมีที่ไหนทำเลย
ครับ
ไม่ใช้สารพิษไม่ใช้เคมีอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าอันตรายว่าอย่างนั้น
ครับ
ทั้งหมดเลย ทั้งต้นกล้วยด้วยก็ดูแลด้วยแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับระบบน้ำหยดตัวเดียวกันเลยครับ
ใช้ระบบน้ำตัวเดียวกัน เนี่ยดูแล้วต้นเขามีความ มีคุณภาพอะครับผมเห็นแล้ว ก็นี่ก็เป็นการยืนยันนะครับจากต่อยนะครับผู้ที่อยู่
ครับผม
วันวันหนึ่งไม่ไปไหนอยู่นี่
อยู่แต่ในสวนครับ
อยู่แต่ในสวน เดินที่เนี่ย วันหนึ่งอ่ะเดินครบไหม รอบไหม
ไม่ครบหรอกครับแต่ ทั้งวันก็เกือบครบครับเพราะมันเดินวันหนึ่งเปิดน้ำ
เกือบครบ 48ไร่เดินเกือบครบเลยนะ
เพราะเปิดน้ำวันหนึ่งมัน5 รอบนะครับ
โอ้โหมีความใส่ใจมากเลย
ครับ
ดีเยี่ยมมากครับ เพราะว่าเนี่ยที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยอนาคตเนี่ยจะมีคนที่สนใจวิธีการไม่ว่าจะเป็น นักศึกษาไม่ว่าจะเป็น นักเกษตรต่างๆหรือไม่ก็จะเป็นผู้ที่สนใจอ่ะเขาจะเข้ามาอยู่ที่นี่ คิดว่าเขาคงจะต้อง เขาเรียกว่าประทับใจกับต่อยในการที่ให้ความสนใจกับต้นพืชในพื้นที่ขนาดนี้ด้วยตัวคนเดียวนะครับสุดยอด
ครับ
ถ้าโอกาสหน้ามาเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาพูดคุยกับต่อยอีก
ครับ
เจาะไล่ไปทั้งหมดตอนนี้ก็คือเหลือแค่แตงโมอีก หลุมละจุดที่ต้องเจาะหรือว่าหลุมละ2จุดเลยครับ
2 จุดครับ
หลุมละ2จุดเลย โอเค นั่นนี่ก็คือต่อยนะครับที่เราได้ มาพูดคุยกัน ไว้โอกาสหน้าผมจะมา ขอเขาเรียกว่าคำมั่นใจการการันตีในการดูแลแบบสไตล์ของท่าน Dr.Gon Sukkasem กับต่อยอีกนะ
ครับผม
ครับโอเคสำหรับวันนี้เรา
ครับ
ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อบน้ำคุยแล้ว
เออ
แล้วก็ทุเรียนก็คุย
เออ
กว้างๆพี่ทุกๆจุดพา
เออ
ดูในกล้องทุกจุด
เออ
เฉลี่ยไปพี่ไม่ทั่วหมด
อืม
มุมทางก้นไม่ได้ไปแต่คาดว่าน่าจะใกล้เคียงกันเพราะขับรถผ่าน แต่ที่นี่ดูแล้วการเจริญเติบโตสม่ำเสมอจริงนะพี่
อืม
ถามแต่เมื่อกี้นี้เขาบอกซ่อมไปแค่ 5-6 ต้นในพื้นที่ทั้งหมดนะพี่
ยังมีสาม
เรามาแล้วครับจ้า
เออ
ครับในสวนของท่าน Dr.Gon Sukkasem นะครับ ที่น้ำอ่างนี้ครับบ้านน้ำอ่างนี้ครับ จะมีการใช้ระบบน้ำระบบไฟอย่าง เขาเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่มี สารพิษตกค้างนะครับ ไม่มีการใช้ การปั่นไฟในรูปแบบที่เป็นพลังงานไม่สะอาดเราใช้พลังงานสะอาดครับที่เห็นอยู่ที่น้องซูมไปนะครับในกล้องเห็นอยู่นั่นคือแผงโซลาร์เซลล์ในการรับ พลังงานเพื่อที่จะ ปั่นเครื่องดูดน้ำตรงนั้นเราจะมีการเจาะบาดาลเอาไว้นะครับก็จะเป็นการปั่นน้ำออกมาแล้วก็ผ่านระบบท่อที่ไล่เลียงออกมาเพื่อจะมาลงสู่สระน้ำเก็บน้ำ นะครับจะเห็นตรงนั้นนะครับ เมื่อมาเก็บน้ำนะครับจะเห็นเป็นบ่อเก็บน้ำเนี่ยฮะ ก็จะมีการดูดขึ้นมาไว้ในถังพักน้ำเดี๋ยวเราจะมีภาพอินเสิร์ตให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับอาคารอเนกประสงค์เราข้างบนก็จะเป็นที่เก็บกักน้ำนะครับ เพื่อที่จะแจกจ่ายน้ำเข้ามาสู่ระบบน้ำหยดเพื่อให้ถึง ทุกต้นนะครับในแปลงทั้งหมด 48 ไร่ ทำงานอย่างเป็นระบบจ่ายน้ำอย่างมีระเบียบนะครับเพื่อให้ความเกิดความสม่ำเสมอของการให้น้ำนั่นเอง จะเห็นว่าพลังงานที่ทั้งหมดที่ใช้เนี่ยเราจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเป็นพลังงานสะอาดนะครับไม่มีมลภาวะตกค้างนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับไม่มี เครื่องปั่นที่ใช้พลังงานที่ไม่สะอาดนะครับนี่ก็คือส่วนของด้านพลังงาน ครับผมเดี๋ยวเราจะมาให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ส่วนของเรื่องการแจกจ่ายน้ำมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ครับ RD 2551นะครับ ที่เกษตรกรทั่วไทยที่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วได้มีการยอมรับแล้วว่ามีผลในทางที่ดีจริงกับการทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดไหนนะครับสามารถใช้แล้วได้ผลจริง ลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัดสำหรับผู้ที่ได้ใช้ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนได้ใช้อยู่แล้วมีใครได้เห็นเข้าไปพูดคุยได้ครับว่าลดต้นทุนได้จริงนะครับเพิ่มผลผลิตได้จริง ที่นี่เองครับเป็นสวนเกษตร สวนทุเรียนของท่าน Dr.Gon Sukkasem นะครับ ซึ่ง ทำการปลูกทุเรียนที่นี่ในพื้นที่ ที่น้ำอ่างนี้นะครับ48ไร่แล้วก็มีที่ตะเวทอีก21ไร่นะครับณที่ผมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่บ้านน้ำอ่าง อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ จะเห็นนะครับว่า มี พืชอยู่3ชนิดมีกล้วยซึ่งเป็นพันธุ์กล้วยไข่กำแพงเพชรแล้วก็แตงโมเป็นแตงโมพันธุ์สัญญาพลัด แล้วก็ทุเรียนที่เห็นอยู่ก็เป็นทุเรียนหมอนทองชุมพรนะครับ จะสังเกตว่า พืชตระกูลเลื้อยนะครับ พืชตระกูลใช้ใบกับผล แล้วก็พืชตระกูลที่ใช้ผล และก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากอย่างทุเรียน ต้นกล้วยและก็แตงโม3ชนิดนี้สามารถใช้วิธีการเดียวกันโดยสไตล์ของท่าน Dr.Gon Sukkasem ซึ่งเป็นรูปแบบที่ ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่มีสารพิษคือไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่มีสารเขาเรียกว่า สารกระตุ้นหรือสารที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างผิดปกติ RD251 เป็นสารที่ช่วย เสริมให้พืช มีการเจริญเติบโตเป็นธรรมชาติที่ดีนะครับจะสังเกตว่าต้นทุเรียนนะครับ แม้ใบเดิมนะครับจะถูกทำลายด้วย แมลงกัดกินนะครับ แต่ก็ยังคงสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทน และจะเห็นได้ว่าใบใหม่เนี่ย จะมีการถูกทำลายจากแมลงน้อยลง ก็คือ ธรรมชาติเขาจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องอยู่ยังไง โดยการที่ RD2551 ไปมีผลทำให้การดูดซึมของรากเขาดีแล้วก็ทำให้เซลล์ของต้นพืชเขาดี เขาก็เลยสร้างภูมิคุ้มกันมาเพื่อให้แมลงรบกวนเขาให้น้อยที่สุดคือการหนีจากใบอ่อนให้เร็วที่สุดหนีจากการไปเป็นเพสลัดให้เร็วที่สุดจนถึงใบจริงก็จะถูกทำลายได้ยาก นะครับนี่ก็คือผลของ RD251 เห็นไหมครับการแตกยอดอ่อน อย่างชัดเจนนะครับต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือกล้วยครับมีผลอย่างชัดเจน สรุปเอาง่ายๆนะครับว่า RD2551 มีผลกับทุกพืชนะครับ ทุกพืชจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรมั่นใจได้ครับ ใครที่ได้ใช้อยู่แล้วมียอดสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องมีการใช้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าใช้แล้วคุ้มสุดๆนะครับทั้งลดต้นทุนทั้งเพิ่มผลการผลิต ทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนไหวนะครับ ไม่ใช่ใครจะปลูกกันได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะลงทุนโดยเฉพาะการทำ ไร่ทุเรียนสวนทุเรียนเนี่ย ต้องมี วิธีการที่ดีจริงต้องมีเครื่องมือที่ดีจริงนะครับวิธีการสไตล์ท่าน Dr.Gon Sukkasem เครื่องมือ RD2551 สองอย่างนี้ครับจะทำให้ท่านทำเกษตรอย่าง ยั่งยืนปลอดภัยสำเร็จนะครับ ฝากคลิปดีๆไว้นะครับ สำหรับช่องทางการติดตามคลิปแบบนี้ก็คือ Dr.Gon Sukkasem Channel ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ส่วนเบอร์โทรที่ท่านอยากจะสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางผลิตภัณฑ์ RD2551 หรือวิธีการทำเกษตรสไตล์ Dr.Gon Sukkasem 0863280914 0863280914 เบอร์โทรนี้จะทำให้ท่านพบกับความสำเร็จในทางการทำเกษตรอย่างยั่งยืนครับสวัสดีครับ ครับภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือแตงโมนะครับที่ปลูกอยู่ในสวนทุเรียน Dr.Gon Sukkasem นะครับ จะเห็นว่าจะมีอยู่2มุมนะครับตรงข้ามกัน โดยมีพืชหลักพืชประธานก็คือ ทุเรียนและก็มีกล้วยนะครับอยู่อีกมุมหนึ่ง กล้วยนี่ก็คือมีนัยยะที่สำคัญถ้าใครได้ติดตามก็รู้ว่าเราปลูกเพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงทุเรียน นะครับจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของเขาชัดเจนนะครับมีการแตกยอดอ่อนใบใหม่ขึ้นมาเพื่อจะทดแทนยอดเก่าแล้วมีการแตกได้อย่าง มากพอที่จะทดแทนของเก่าได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ใบเก่าถึงแม้จะถูกทำลายจากแมลงนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นผลที่จะทำให้เขาไม่สามารถเจริญเติบโตในการสร้าง ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นี่ย้ำนะครับ เป็นวิธีการโดยเฉพาะนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ไม่ใช้สารที่เป็นพิษแต่อย่างใดนะครับเป็นสารบริสุทธิ์ปลอดภัย อย่างผมเดินมา ไม่ว่าจะเป็นต้นนี้นะครับก็มีการเจริญเติบโตอย่างชัดเจนนะครับ สีใบเองก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแตงโมนะครับมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทางนี้เอง ให้สังเกตนะครับ มีการถูกทำลายจากแมลงกัดกินใบจริงๆนะครับ ก็หมายถึงว่าเราไม่มีสารพิษที่ฆ่าแมลงนั่นเอง แต่ทำไมถึงมีความมั่นใจครับเพราะว่า สารที่เราใช้ในการดูแลนะครับเป็นสารที่สามารถที่จะเสริมสร้าง เซลล์พืชให้แข็งแรงได้ ไม่เว้นแม้แต่ทุเรียนซึ่งเป็นพืชที่ดูแลยาก ก็จะได้เห็นจากภาพครับเขามีการเจริญเติบโตอย่างชัดเจนนะครับ ทุกต้นครับ เราไม่สามารถเดินได้ทั่วทั้งหมดในช่วงเวลานี้นะครับ เราจะค่อยๆสุ่มทำให้ท่านไปดูเป็นคลิปๆไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ การเจริญเติบโต ดีมากครับ ทุเรียนนะครับ แตงโมครับดีมากนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ตรงจุดช่วงตรงกลางๆนู้นอีกครับว่าแถวนี้ก็คือเหมือนกันละตรงนู้นจะเป็นยังไงมั่งสุดตาเราตรงนู้นครับตามมาครับ